หนุ่มน้อยของเราอยู่ในชุดสีน้ำเงินนะคะ รองเท้าสีน้ำเงินแล้วก็ถุงเท้าสีดำค่ะ ดีใจมากๆเลย ลูกเปิดเทอมแล้ว แม่มีเวลาเพิ่มมากขึ้นแล้วค่ะตอนนี้ ฝั่งทางนี้ก็ display ดอกไม้ได้สวยงามจังเลยค่ะ ดูต้นไม้สูงร่มรื่นมากๆค่ะ หิวเลยสิเนี่ยกลับถึงบ้านกินหนม
No.
ขึ้นรถเมล์สายไหนมานะครับ คนละสายกับพี่ๆเหรอ
Yeah, my friends.
ตอนนี้แม่ไผ่อยู่ที่สนามฟุตบอลค่ะ ในฟุตบอลคลับของหมู่บ้านเนี่ยแหละค่ะ พอดีว่ามารอรับน้องนิลส์เพราะว่าน้องนิลส์อะช่วงเนี้ยเขาเปิด season ของฟุตบอลอีกแล้ว เทศกาลงานซ้อมงานแข่งฟุตบอลก็กลับมาอีกแล้วค่ะ น้องนิลส์ก็ได้เริ่มกลับมาซ้อมอีกแล้วเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในฟุตบอลคลับ เด็กๆซ้อมอยู่ ข้างหลังนู่นค่ะ อยู่ตรงสนามหญ้าเทียม ส่วนตรงบริเวณนี้จะเป็นสนามหญ้าจริงค่ะ <laughs> เอาไว้แบบ เวลามีแข่งอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะ บรรยากาศในสนามค่ะ ฝั่งที่เป็นสนามหญ้าเทียมนะคะ ยูของน้องเนียวซ้อมเสร็จแล้วแต่ว่า นู่นนะคะ นั่งคุยกันหลังซ้อมเสร็จไม่รู้นั่งคุยอะไรกันนะคะ ก็ยังไม่ออกมาค่ะ แม่ก็รอไป ก็จะมีผู้ปกครองมี นี่แหละค่ะ มารอรับเนาะ ประมาณนี้ นะคะบรรยากาศโดยรอบๆนะ ด้านหลังก็จะเป็นป่าเป็นป่าที่แบบว่าสามารถมาเดินแบบเป็นมี walking route อะไรอย่างเงี้ย เดินป่าได้ ป่าที่นี่ไม่น่ากลัวนะคะคุณผู้ชม คำว่าป่าในเบลเยียมไม่น่ากลัวเลย เพราะว่าขึ้นชื่อว่าป่าในเบลเยียมจะเป็นที่ที่รู้เลยว่าเราจะมี walking route มี trekking route มีเส้นทางการเดิน มีเส้นทางของการ เดินป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่น่ากลัวเลยค่ะ หนุ่มน้อยของเราอยู่ในชุดสีน้ำเงินนะคะ รองเท้าสีน้ำเงินแล้วก็ถุงเท้าสีดำค่ะ พอมองเห็นไหมเอ่ย <laughs> เขาจะจัดเป็นเวรกันนะคะ วันนี้ใครเอาโกไปเก็บอะไรอย่างเงี้ย อีกวันใครประมาณเนี้ยค่ะ <laughs> เออ ก็หมุนเป็นอยู่นะเนี่ย พอตีวงเป็นอยู่นะลูกแม่ <laughs> เอาโกไปเก็บค่ะ <laughs> เหนื่อยไหมครับ นักฟุตบอลของเรา อู้กินน้ำหมดเลย อ๋อหน้าเหนื่อยมากเปียกเลยครับ หัวเปียกเลย <laughs> เอาละค่ะ ซ้อมเสร็จก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้เนาะค่ำๆที่เบลเยียมนะคะ อันนี้เป็นเวลาประมาณเกือบ2 ทุ่มแล้วค่ะ เหนื่อยไหมไหนดูสิ โอ้หิวด้วยใช่ไหมไปไปกลับบ้านกันนะครับ ตอนนี้แม่ไผ่อยู่ที่เมือง Leuven ค่ะ เข้า Leuven อีกแล้ว หลังจากที่เด็กๆเปิดเทอมไปแล้วนะคะแม่ไผ่ <laughs> ดีใจมากๆเลย ลูกเปิดเทอมแล้ว แม่มีเวลา เพิ่มมากขึ้นแล้วค่ะ ตอนนี้อยากไปไหนก็จะได้ไปแล้วล่ะ วันนี้แม่ไผ่ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เข้าเมืองนะคะ เอ๊ะ เพื่อนๆหลายคนก็แบบ เอ๊ะทำไมเข้าแต่ Leuven เข้าแต่ Leuven ก็ Leuven ใกล้บ้านค่ะคุณผู้ชมใกล้บ้านมากๆ มีครบทุกอย่าง หาหมอเอยซื้อของเอยอะไรก็อยู่ที่ Leuven เนาะ แล้ววันนี้แม่ไผ่ก็ เข้ามา ซื้อของค่ะที่ตรงร้านเอเชียเนาะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อนะคะ พอดีว่ามีเวลาพอมีเวลาก็เลยจะเดินไป ที่ที่หนึ่งเขาเรียกว่า Kruidtuin ค่ะ Kruidtuin ก็จะเป็นลักษณะ เป็นสวนสมุนไพรประมาณนี้นะคะ Herb Garden ประมาณนี้เนาะซึ่ง แม่ไผ่เนี่ย ผ่านไปผ่านมาตลอดแต่ว่า ไม่เคยได้เข้าไปดูหรือเข้าไปชมใน Kruidtuin นี้เลยค่ะ ซึ่ง Kruidtuin เนี่ยที่เมือง Leuven นะคะ เป็นสถานที่ที่ ถ้ามาเที่ยว Leuven ก็ควรจะมาเยี่ยมมาชมมันนะคะ เป็นสถานที่ที่เขาแนะนำให้มาเนาะซึ่งเราก็อยู่ บ้านอยู่เนี่ยไม่ไกลเนี่ย แต่เรายังไม่เคยมาเลย เวลามาก็มาถึงแค่โรงพยาบาลทันตกรรม หรือไม่ก็ตรงร้านตัดผม หรือไม่ก็ตรง ร้านเอเชียที่มาซื้อของเนาะวันนี้ก็เลยจะไปดู Kruidtuin กันค่ะ ตรงบริเวณนี้จะเป็นถนนเส้นเดียวกันกับ โรงพยาบาลทันตกรรมนะคะ โรงพยาบาลทันตกรรมอยู่ตรงนั้นค่ะ ก็คือตึกนี้แหละค่ะ โรงพยาบาลทันตกรรม ที่เวลาแม่ไผ่เข้าเมืองพาลูกมาเปลี่ยนยางจัดฟันก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ แล้วก็ถ้าเดินมาทางฝั่งนี้นะคะ เราก็จะเดินไปที่ Kruidtuin ไม่ไกลเลยค่ะ ใกล้มากๆ <laughs> แต่ไม่เคยมาแปลกไหมเนี่ย <laughs> แล้ววันนี้ก็อากาศดีมากค่ะ คุณผู้ชมดูสิฟ้าเป็นฟ้าสวยมากๆเลย อากาศ 30 องศาค่ะ ดีแบบออกแนวร้อนๆหน่อยนะสำหรับประเทศเบลเยียมนะคะ ด้านหลังเรานี่เองนะคะ คือ Kruidtuin เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเนาะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
Kruidtuin เนี่ยนะคะ ถ้าแปลตรงๆ เป็นภาษาอังกฤษก็จะแปลว่า Herb Garden หรือสวนสมุนไพร ซึ่งสวนแห่งนี้เมื่อก่อนน่ะเคยเป็นสถานที่ที่ไว้ใช้ปลูกพืชสมุนไพรของมหาวิทยาลัย Leuven เพื่อให้นักศึกษาแพทย์ได้มาศึกษาเกี่ยวกับตัวสมุนไพรต่างๆ เพื่อนำไปใช้รักษาคนเนาะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยสวนแห่งนี้ไม่ได้อยู่ใน ความดูแลของมหาวิทยาลัย Leuven แล้วนะคะ ทุกวันนี้อยู่ในความดูแลของทางเมืองแล้วสวนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นสวนพฤกษศาสตร์ ไม่ได้เป็นสวนสมุนไพรไว้ให้นักศึกษาแพทย์ได้ศึกษาเกี่ยวกับวิชาสมุนไพรอีกต่อไป แต่ว่าก็ยังมีการปลูกพืชสมุนไพรต่างๆอยู่นะคะ แล้วก็ณปัจจุบันนี้สวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้ก็ได้มีการปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็ไม้พุ่มเพื่อให้นักศึกษาของมหาวิทยาลัยนั่นแหละค่ะ ก็ได้มาศึกษาเกี่ยวกับพืชพันธุ์ต่างๆ ที่เป็นไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็ไม้พุ่ม นอกจากนี้เองก็ยังมีการปลูกพวกพืชตระกูลซัคเคอรันหรือพวกตระกูลแคคตัส หรือตะบองเพชรต่างๆด้วยค่ะ
ฝั่งทางนี้จะเป็นแปลงฮอสตานะคะ โอ้ยตายน่าสงสารจังเลย เนี่ยดูสิคะ แต่ละต้นก็คือโดนทากกัดกินหมดเลยค่ะ ทากชอบมากเลยนะคะฮอสตาเนี่ย แม่ไผ่ปลูกมาหลายพันแล้วค่ะ พันไหนที่เขาบอกว่าทนทาก ทากไม่เข้าใกล้เนี่ย ก็โดนทากกินอยู่ดี ดูสิแทบจะทุกต้นโดนทากกินหมดเลยค่ะ ร่มรื่นมากๆค่ะ พอเข้ามาแล้วก็แบบเย็นกว่าข้างนอกเนาะ เพราะว่า ต้นไม้เยอะค่ะ ต้นไม้เยอะ ด้านหลังนี้ เนี่ยค่ะ ดูต้นไม้สูง ร่มรื่นมากๆค่ะ เราเดินทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะมีอีกสวนหนึ่งเหรอเนี่ย อ๋อ ฝั่งทางนี้มีอีกสวนหนึ่งค่ะ เป็นสวนที่มีโรงเรือนเล็กๆนะคะ แล้วก็ display คล้ายๆเป็น formal garden เนาะ เพราะว่า ฟอร์มของ formal garden ก็จะเป็นรูปทรงแบบ เลขาคณิตเนาะ นะคะ มีกระถางต้นไม้ตรงกลาง สวยจังเลยค่ะ ฝั่งทางนี้ อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้เป็นเหมือนลักษณะเป็นซุ้ม แต่ว่าเขาเอาเศษเปลือกไม้อะค่ะ มาใส่ไว้ มาอัดใส่ไว้เนาะ เก๋จังเลยค่ะ เก๋มากเลย แทนที่จะเอาไปทิ้งเนาะ ก็เอามาอัดใส่ไว้ในนี้นะคะ เก๋ไก๋มากเลย อันนี้เปลือกไม้ทั้งนั้นเลยค่ะ มันร่มรื่นมากเลยค่ะ คุณผู้ชม โห ต้นไม้สูงใหญ่เนาะ คือเข้ามาตรงนี้ก็คือเย็นมาก แล้วก็เขาจะมีม้านั่งให้เป็นระยะระยะนะคะ แล้วก็จะมีคนมานั่งเนาะ เนี่ยค่ะ อย่าง คุณป้าสองท่านนี้เขาก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ มานั่งบางตัวก็เห็นเป็นนักศึกษามานั่งอ่านหนังสือเนาะ ต้นไม้ไซส์ใหญ่ขนาดนี้ต้องกี่ปีนะเนี่ย ถึงจะได้ขนาดเนี้ย นี่นะคะ แม้แต่ต้นไม้เขาก็เขียนชื่อบอกไว้ว่ามีอะไรบ้าง ฝั่งทางนี้ก็ display ดอกไม้ได้สวยงามจังเลยค่ะ มีดอกไม้สีม่วงสลับกับสีเขียวสีเงินเนาะ แล้วก็ ตัดหญ้าให้แบบว่า เป็นแถวแบบสลับกัน สวยจังเลยอะสวยมากๆเลยค่ะ นี่ต้นมะกอกค่ะ ต้นใหญ่มากเลย ท่านใดที่ชอบปลูกมะกอกเนาะเนี่ยค่ะ โอ้ต้นใหญ่สุดๆเลยค่ะ แทบจะทุกกระถางนะคะ จะมีชื่อบอกว่าเป็นต้นไม้ชนิดใดเนาะ นี่คือน่าจะเป็นโซนปลูก ต้น ตะบองเพชรนะคะเนี่ยแคคตัสทั้งหลาย ว้าว ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ตรงนู้นใหญ่มากเลย นะคะต้นนี้ก็ใหญ่มากเหมือนกัน ฝั่งทางนี้ก็มีค่ะ มีน้องๆหนูๆคุณครูพามาทัศนศึกษามาเรียนรู้เรื่องสมุนไพรเรื่องต้นไม้แน่ๆเลยค่ะเนี่ยมาเป็นกรุ๊ปแบบนี้ น่าจะใช่เพราะว่าแถวนี้ใกล้ๆนี่มีโรงเรียนมัธยมนะคะ เนี่ยน้องๆหนูๆ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่จะมาเที่ยว Leuven นั้นนะคะ อย่าลืมนะคะมาเที่ยวที่ Kruidtuin ด้วยนะ มีต้นไม้หลากหลายพันธุ์มาก หลากหลายชนิดมาก แล้วก็มีชื่อต้นไม้ มีตระกูลต้นไม้ให้ศึกษาเยอะมากค่ะ น่าสนใจมากๆ อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนที่อยู่ในเบลเยียมนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับจักรยานเนาะเขาก็มีที่ให้จอดจักรยานได้นะคะ ตรงเนี้ยตรงติดกับถนนเลย ติดกับทางออกเลยค่ะ ตอนนี้แม่ไผ่ก็กำลังจะเดินกลับไปที่ร้านเอเชียนะคะ กลับไปซื้อของดีกว่าค่ะ เพราะว่าตอนนี้บ่าย 2กว่าแล้วต้องทำเวลาจะต้องไปถึงบ้านก่อนที่เด็กๆจะกลับถึงบ้านค่ะ เดี๋ยวนี้ผู้คนในเบลเยียมหันมาใช้รถไฟฟ้ากันเยอะมากเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็น parking จาคอบเซนต์จาคอบเพลนเนาะ แต่ว่าโซนตรงนี้จะเป็นโซนสำหรับ ชาร์จ station สำหรับชาร์จรถไฟฟ้านะคะ ถ้าท่านใดที่จะมาเที่ยว Kruidtuin เนี่ยนะคะ สามารถมาจอดตรงนี้ได้ค่ะ ซึ่งตอนนี้ parking เซนต์จาคอบเพลนเขามีทำปรับปรุงพื้นที่นิดหน่อยค่ะ แต่อีกไม่กี่วันก็เสร็จแล้วค่ะ ปกติตรงนี้จะมีรถจอดเต็มเลยค่ะ เพราะว่าเป็นลานจอดรถยนต์เนาะ แต่ว่าก็จอดตรงข้างนอกได้นะคะ รอบๆเลยค่ะ ชื่อ parking ก็เป็นชื่อตามโบสถ์ตรงนี้ละค่ะ โบสถ์แห่งนี้ก็คือโบสถ์เซนต์จาคอบนะคะ ได้ถุงแล้วค่ะ เยอะหลายถุงเลย เดี๋ยวเราจะไปที่ร้านเอเชียกันนะคะ ร้านประจำที่มาสม่ำเสมอมาตลอดเลยค่ะ ร้านนี้ Exotic World ซื้อของเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3:05 นาทีตอนนี้เรากลับบ้านกันเนาะ เด็กๆก็จะมาถึงบ้านประมาณ 4 โมงครึ่งค่ะ เราจะไปถึงบ้านก่อนเด็กๆกัน เป็นไงบ้างครับวันนี้
Good.
Good หิวเลยสิเนี่ย กลับถึงบ้านกินหนม
No.
หิวเลย <laughs> อันนี้คนเป็นไง
What?
ขึ้นรถเมล์สายไหนมานะครับ คนละสายกับพี่ๆเหรอ
Yeah, my friends.
ขึ้นมากับเพื่อนใช่ไหม
Mm-hmm.
ไปโรงเรียนได้แค่2วัน วันที่3ขึ้นรถเมล์โดยที่ไม่มีพี่ๆเลย
Mm-hmm.
ไม่กลัวตกรถเหรอ ไม่กลัวแบบขึ้นผิดสายอะไรอย่างนี้เหรอ
I'm just always gonna go with Ashil. It doesn't matter.
<laughs> แล้วอาชิวกลับมากับพี่อาชิวด้วยไหม
Mm-hmm.
โอเค เก่งจุงเบย อัปเดตครัวค่ะ ณ ตอนนี้เราใส่เป็นตัวกันน้ำกันน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝั่งทางนี้ก็มีการใส่เป็นกระเบื้องกันน้ำมันเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จ 99% แล้วค่ะ <laughs> แต่ว่า เหลือแค่นิดเดียว เหลือใส่เป็นซิลิโคนเนาะตรงด้านล่างนี้นะคะ จริงๆคุณบาสก็ได้ใส่ไปแล้วนะคะ ตามขอบเนาะ ใส่แล้วเรียบร้อยค่ะ แต่ว่าพอดีซิลิโคนหมดก็เดี๋ยวจะต้องไปซื้อมาอีกหลอดหนึ่งนะคะ แต่ที่ยังไม่เสร็จก็จะมี เป็นตัวเตาเนี่ยนะคะ ที่ยังไม่ได้ต่อ เพราะว่าเตาเนี้ยมันจะต้อง ไปซื้อเป็นข้อต่ออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ เพื่อมาต่อเข้ากับแก๊สเนาะ อันนี้เป็นเตาที่ใช้แก๊สนะคะ นี่ค่ะ ยังไม่เสร็จคุณมาจะต้องสั่งออนไลน์เพราะว่าหาซื้อไม่ได้ในพวกร้านอุปกรณ์ที่เขาขายเกี่ยวกับของอะไรเหล่านี้หาซื้อไม่ได้ต้องซื้อออนไลน์เนาะ นี่ค่ะ ครัวแม่ไผ่เสร็จแล้วเรียบร้อย 99% ยังไม่ 100% ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามชมแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะแม่ไผ่ขอตัวไป ทำกับข้าวให้ลูกก่อนค่ะเมนูวันนี้มีอยู่2อย่างนะคะเป็นเมนู อบไก่แล้วก็จะทำเป็นผัดถั่วลันเตาให้คุณบ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแม่ไผ่ไปแล้วสวัสดีค่ะบาย